แกชอบให้ฉันลูบหลังแบบนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิ เอมิลี่ทำอะไรอยู่ลูก แม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะจ๊ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะลูก เรื่องอะไรเหรอคะแม่ <laughs> ฉันขอคุยกับแม่ก่อน คือว่าแม่กำลังตั้งท้องจ้ะ ฮะ อะไรนะคะแม่ แม่มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไม่เคยเห็นบอกหนูเลย แม่ขอโทษจริงๆนะลูกรัก คือว่าแม่คบกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วละจ้ะ แต่แม่ไม่กล้าบอกลูก กลัวลูกจะโกรธเอานะสิ หนูไม่โกรธหรอกนะคะแม่ ว่าแต่อีกฝ่ายเป็นใครเหรอคะ พรุ่งนี้ลูกก็จะรู้จักกับน้าเขาเองนะ เพราะว่าเขาจะย้ายมาอยู่บ้านเราแล้วนะสิ โอเคค่ะ แม่รีบไปนอนเถอะนะฝันดีจ้ะลูก เจ้าแองเจล่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่จะมีแฟนน่ะ ทั้งที่อยู่กับฉันมาตั้งหลายปีไม่เคยเห็นจะมีใครเข้ามาเลย แต่ดูตอนนี้สิ มาบอกฉันว่ากำลังมี baby ทำฉันตกใจแทบตายแน่อ้าว เจ้าแองเจล่า แกหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ไม่เคยฟังฉันพูดเลย เอมิลี่ลูกตื่นได้แล้วจ้า พวกเขามารอกันแล้วนะ อ๋อ แม่พูดว่าอะไรนะคะ แม่บอกว่าพวกเขามารอกันแล้วจ้า ลูกต้องไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้นะ โอเคค่ะ รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ทำไมชักช้าจังเลยนะ ฮ่า พ่อครับเมื่อไหร่พวกเขาจะมา ผมง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็มาแล้ว นี่ลูกทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิ ครับครับเมโลดี้เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นก่อนนะลูก ตอนนี้ลูกสาวฉันกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ลงมาแล้วล่ะนะ นี่ได้ยินไหมลูก เดี๋ยวน้องเขาก็ลงมาแล้ว ขอโทษด้วยนะจ๊ะที่ต้องให้รอนาน เอาน้ำอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวน้าไปเอาให้ ไม่เป็นไรครับคุณน้าขอบคุณมากนะครับ แม่คะมาแล้วค่ะ มาพอดีเลยลูก แม่จะแนะนำให้รู้จักนะ นี่คุณน้าริชาร์ดแฟนแม่เองจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณน้าริชาร์ดหนูเอมิลี่นะคะ โอ้โหสวัสดีจ้าหนูเอมิลี่ ตัวจริงนี่สวยเหมือนแม่เลยนะ แหมคุณก็พูดไป อ๋อลูกจ้าแล้วก็ตรงนั้นเป็นลูกของน้าริชาร์ดเขานะ ชื่อว่าวิลเลียมจ้ะ อ๋อ สวัสดี อ่า สวัสดีค่ะคุณวิลเลียม หมอนี่ดูหน้าไม่ค่อยญาติดีกับเราเลยแฮะ ทีนี้ก็รู้จักกันหมดแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งห้อง แม่จะให้พวกเธอสองคนอยู่ห้องเดียวกัน โอเคไหมจ๊ะ ผมไม่มีปัญหาครับคุณน้า นอนที่ไหนก็ได้แหละครับ แต่หนูไม่โอเคค่ะแม่ จะให้หนูนอนห้องเดียวกับคนไม่สนิทเนี่ยนะ ลูกจ๊ะ แต่เรามีห้องไม่พอ ลูกนอนไปก่อนได้ไหมจ๊ะ นี่เธอ อย่าทำให้แม่ลำบากใจสิ มันไม่ดีนะ น้อย ก็ได้ ฉันอยู่ห้องนั้นก็ได้ ดีมากจ้ะลูก งั้นก็ขึ้นไปจัดข้าวของกันซะนะ เฮ้ย กว่าจะจัดของเสร็จได้นอนสักทีนะเรา ยังนอนไม่ได้ เพราะว่าเรามีกฎต้องมาตกลงกันก่อน กฎอะไรอีกอ่ะ ขอนอนก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เรื่องนี้สำคัญนะ กฎข้อแรกก็คือ นายห้ามเข้าใกล้ฉัน ข้อที่สองนายห้ามส่งเสียงรบกวนฉัน และข้อที่สามนายห้ามเข้ามาในเขตของฉัน เข้าใจตรงกันนะ อะไรเนี่ย กฎไร้สาระซะจริง ครับ เข้าใจครับ นี่นาย จะไปไหนก็ไปเลยไป บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาอยู่ห้องเดียวกับตาโรคจิตนี่ด้วยนะ ผมว่าวันนี้เราไปทานข้าวนอกบ้านกันดีไหมครับ ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณริชาร์ดแม่คะต้องมาคุยกับหนูเดี๋ยวนี้เลย คุณน้าคะหนูขอยืมตัวแม่แป๊บหนึ่งนะคะโอ้โอ้โอ้ได้เลยจ้ะมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะลูกดูลูกรีบร้อนจังเลยแม่คะหนูไม่อยากนอนห้องเดียวกับวิลเลียมแล้วให้หนูไปนอนกับแม่เถอะนะโหลูกจ๊ะเรื่องนี้แม่ขอได้ไหมลูกนอนห้องเดียวกับพี่เขาไปก่อนนะแต่แม่คะเออก็ได้ค่ะแม่ดีมากจ้ะลูกรักแล้วก็วันนี้ลูกจะไปทานข้าวข้างนอกกับแม่ไหมเออไม่ไปค่ะหนูขออยู่บ้านดีกว่าตามใจลูกเลยจ้ะคุณคะเอมิลี่ไม่ไปกับเรานะคะแล้ววิลเลียมล่ะคะ อ้าวอ้าวงั้นเหรอเอางั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปถามวิลเลียมก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะรีบๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมืดเอา วิลเลียมลูกตื่นมาคุยกับพ่อก่อนเออมีอะไรเหรอคะพ่อพ่อจะมาถามว่าแกจะไปกินข้าวนอกบ้านกับพ่อหรือเปล่าไม่ไปแล้วครับพ่อผมขอนอนดีกว่านะลูกคนนี้นี่นะเอาแต่นอนทั้งวันว่ายังไงบ้างคะไปหรือเปล่ารายนี้ก็ไม่ไปเหมือนกันเลยสงสัยแล้วต้องไปสองคนแล้วแหละนะทำไมถึงไม่ไปกันนะงั้นเราก็รีบไปกันเถอะนะคะเอมิลี่ไม่ไปแน่นะจ๊ะแน่ใจค่ะแม่ไปเถอะนะจ้าแล้วก็อย่าลืมกินข้าวนะลูกรับทราบค่ะแม่เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวิลเลียมเลยหรือว่าหมอนั่นจะไม่ได้ไปเอ๊ะฉันต้องอยู่กับหมอนั่นสองคนเหรอเนี่ยแย่ที่สุดเลย เฮ้ยชนะแล้ว
นี่เธอ
เฮ้ยตกใจหมดเลยมาไม่ส่งให้เสียงเป็นผีหรือไงกันอะ
ก็เธอมาแต่เล่นเกมถ้าโจรเข้าบ้านคงโดนฆ่าไปแล้ว
นี่นายกวนประสาทฉันงั้นเหรอไปไหนก็ไปเลยปะ
ฉันจะมาถามว่าที่บ้านมีอะไรกินบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้จะมาถามฉันทำไมอ่ะก็ไปดูเองสิ
อืมงั้นน้องสาวทำให้พี่ชายกินหน่อยได้ไหมล่ะ
เฮ้ยแล้วจะเข้ามาใกล้ทำไมล่ะแต่โรคจิต
ถ้าเกิดน้องสาวไม่ทำให้พี่ชายกินจะโดนอะไรดีนะ
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้โรคจิตออกไปเลยนะ
พ่อฉันกับแม่เธอก็ไม่อยู่บ้านซะด้วยหรือว่าจะพาเธอขึ้นห้องดี
เออเอ้ยจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้แหละแต่บ้าแต่บ้า
<laughs> สนุกดีฮะ
บ้าดียังไงนะมาใช้ฉันน่ะทำอย่างกับฉันเป็นทาสเลยรีบเอาไปให้แล้วขึ้นไปนอนดีกว่าเราไม่อยากจะอยู่กับคนโรคจิตแบบนั้นเลยอะหน้อยนั่งเล่นเกมสบายใจเฉ่ำเลยนะนี่ฉันทำมาให้แล้วนะวางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็อย่ามายุ่งกับฉันอีกนะขอตัวก่อนละ
ยายนี่นี่ก็ทำอาหารใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยหน้าตาดูดีไม่ใช่เล่นเลย
น่าหงุดหงิดชะมัดเลยอ่ะทำไมฉันต้องอยู่กับตานี่สองคนด้วยรีบไปอาบน้ำนอนดีกว่าเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองผ้าในคลอง
เฮ้ยนี่เธอ
ไอ้ไอ้โรคจิต
แล้วแล้วทำไมเธอไม่ล็อกประตูเล่า
และแล้วนายจะมายืนพูดทำซ่ากันเลยล่ะ ออกไปสิออกไป
เออเออขอโทษออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
ปกติอยู่กับแม่ไม่เคยจะล็อกประตูจนชินเลย น่าอายจะมัดเลยอ่ะ
แล้วใครจะไปรู้ว่าอยู่ในห้องน้ำบ้าหรือไงยายนี่นี่ ประตูก็ไม่ล็อก
นี่นาย
อะไรของเธออีกล่ะ
เรื่องเมื่อกี้นายลืมลืมไปซะเลยนะ
มันก็ไม่เห็นมีอะไรน่าจำเลยนี่ งั้นฉันขอตัวละ
เมื่อไหร่แม่จะกลับเนี่ย รีบโทรหาดีกว่า ฮัลโหลแม่คะ เมื่อไหร่แม่จะกลับเหรอคะ ลูกจ๊ะแม่น่าจะกลับพรุ่งนี้เช้าเลยละจ้ะหรือว่าแม่มีงานต้องไปทำกับลุงดิชาร์ดเขาก่อนนะจ๊ะ อ้าวเหรอคะแม่ โอเคค่ะ แม่นะแม่ ทิ้งให้หนูอยู่กับตลกจิตนี้ได้ยังไงกันเนาะงั้นรีบไปนอนดีกว่าเราคาเฟ่
ฮะฮะเสียงอะไรเนี่ย นี่แกจะเห่าทำไมเนี่ย ฉันนอนไม่หลับนะ ไปหาเจ้าของแกเลย อ๋อยไม่เลิกเห่าเลยฮะ นี่เธอ เอมิลี่ ตื่นสิ
เฮ้ยตลกจิต นี่มันเขตของฉันนะ นายเข้ามาได้ยังไงอะจะทำอะไรฉันเนี่ยโรคจิตที่สุด
นี่ก็จะด่าคนอื่นเขาเนี่ย ช่วยฟังที่จะพูดหน่อยได้ไหมหมาของเธอมันเห่าจนฉันนอนไม่หลับเลยเนี่ย
อ้าว งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวเอาลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้แหละ ลืมมากซะจริง
รีบๆเลยนะ เพราะฉันจะนอน
โธ่แองเจล่าก็กลัวพี่เขาใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปอยู่กับฉันข้างล่างนะ ไม่ต้องกลัว <laughs> นี่แบล <laughs> เอ๊ะ เสียงอะไรในครัวน่ะ หรือแม่จะมาแล้ว แม่คะ มาแล้วเหรอ ฮะ นี่แกเป็นใครอะเข้ามาได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ สวยแล้ว ผู้หญิงคนเดียวก็ไม่เป็นไร นี่แกเงียบซะ อย่าเข้ามานะ ออกไป <laughs> นี่แกต้องการอะไรอะ
หุบปากเดี๋ยวนี้แล้วเดินไปฮ่าทำไมยายนั่นยังไม่ขึ้นมาอีกนะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว นี่เอมิลี่ทำไมเธอไม่ไปนอนสักทีอะฮะเอมิลี่
นี่ นาย อย่าเข้ามานะ มันมีมีด
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ แน่จริงก็มาตัวตัวกับฉันดิรังแกผู้หญิงแบบเนี้ยไม่สุภาพบุรุษเลยนะเว้ย ได้ตามต้องการ นี่แน่
วิลเลียม <laughs> วิลเลียม นายอย่าเป็นอะไรไปนะ <laughs> ฉันต้องโทรหาแม่ ฮัลโหล แม่คะ แม่กับคุณน้าต้องมาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะ คือว่าวิลเลียมถูกแทงค่ะ
ฮะ ว่าไงนะลูก แม่จะรีบไปเดี๋ยวนี้จ้ะ
เออคุณหมอคะ ตอนนี้พี่ชายหนูเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้ว พักฟื้นสักสองสามวันก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ เฮ้ยโลกออกไปที ขอบคุณนะคะคุณหมอ ขอบคุณจริงๆค่ะ ตอนนี้นายไม่เป็นอะไรแล้วนะ นายต้องรีบฟื้นขึ้นมานะ วิลเลียม
วิลเลียมลูกพ่อ อย่าเป็นอะไรไปนะ ฟื้นสิลูก
แล้วนี่ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมจ๊ะ แม่เป็นห่วงลูกแทบแย่แน่ หนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะแม่เพราะวิลเลียมเขาช่วยหนูไว้ค่ะ
หนูเอมิลี่ แล้วโจรถูกจับไปหรือยังลูก
หลังจากที่มันแทงวิลเลียมมันก็หนีไปเลยค่ะคุณน้าแต่หนูแจ้งตำรวจแล้วนะคะ
ยังไงนะก็ขอบใจหนูมากนะ ที่ช่วยพาวิลเลียมมาส่งโรงพยาบาลนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้าหนูก็ไม่ได้อยากให้วิลเลียมเป็นอะไรไปหรอกนะคะ
เดี๋ยวนะกับแม่จะไปจัดการกับตำรวจเองนะ ยังไงนะก็ฝากดูแลวิลเลียมด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคุณน้าหนูจะดูแลให้เองค่ะคาเฟ่
เอ๊ะนี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย โดนแทงนี่นะ เอมิลี่เหรอ
ฮะนี่นาย นายฟื้นแล้ว นายดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เอออ๋อฉันไม่เป็นอะไรมากอะแล้วเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
อืม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อ๋อ แล้วก็นี่หมวกของนายนะ ฉันเก็บไว้ให้
อ๋อ ขอบใจเธอมากนะ
นายขึ้นไปนอนพักเถอะ นี่เดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรมาให้กินนะ นายนอนรออยู่นี่นะ
อืม โอเค
มาแล้วมาแล้วลงมานั่งกินได้เลยนะ อ่ะ นี่ขนมปัง นายกินให้หมดด้วยนะ และนี่ก็น้ำดื่มให้หมดด้วยนะ จะได้หายเร็วๆ กินเสร็จนายก็ไปนอนพักซะนะ
ฉันรู้แล้วว่าแต่เธอได้กินข้าวหรือยังเนี่ย
เออฉันกินแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
ยายนี่เนี่ยนะ ดูจากการพูดแล้วน่าจะยังไม่ได้กินอะไร แถมยังจะมาเป็นห่วงคนอื่นเขาอีก เป็นคนที่น่ารักจริงๆเลยนะ วิลเลียมดีขึ้นบ้างหรือยังลูก ผมไม่เป็นไรแล้วครับพ่อ ตอนนี้แข็งแรงสุดๆไปเลยครับ งั้นลูกก็ขึ้นไปนอนพักบนห้องซะเถอะนะ
คุณน้าคะ งั้นหนูพาวิลเลียมไปเองค่ะ ไปวิลเลียม
เออ ขอบใจเธอมากนะ แต่เธอไม่ต้องดูแลฉันขนาดนี้ก็ได้
ต้องดูแลสิ นายเสียเลือดไปมากนะ ถ้าเกิดเป็นลมล้มพับไปจะทำอย่างไง ฉันเป็นห่วงนะ
เออเออ เธอเป็นห่วงฉันงั้นเหรอ เออ ขอบคุณนะ
ก็ต้องเป็นห่วงสิ นี่ นายไม่สบายหรือเปล่าอ่ะ หน้าแดงเชียว ไหน ฉันขอดูหน่อยสิ ตัวร้อนหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ ฉันไม่เป็นไร เธอลงไปเลยนะ
อะไรกัน ฉันก็แค่จะตรวจให้เอง เออ งั้นนายก็นอนพักซะเถอะนะ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงหน้าแดงขึ้นมาล่ะเนี่ย วิลเลียมตื่นได้แล้ว ฉันเอาข้าวมาให้นายอะ
เอมิลี่ เธอไม่ต้องเอามาให้ฉันก็ได้นะ ฉันลงไปกินเองได้
ก็ฉันเอามาให้แล้วอ่ะ นายก็กินไปเถอะนะ
เออ ขอบใจมากนะ แต่ว่าคราวหลังไม่ต้องก็ได้นะ
รู้แล้วค่ะ งั้นก็กินเยอะๆด้วยนะ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ แต่มันทำใจฉันเต้นรัวไปหมดเลย
นี่วิลเลียม ฉันอยากเล่นเครื่องเล่นนี้อ่ะ น่าสนุกดีนะ
เอมิลี่ แต่เครื่องเล่นนี้มันใช้กำลังนะ เดี๋ยวก็เจ็บมือเอาหรอก
แต่ฉันอยากเล่นนะ นะ ขอนะ
ก็ได้ก็ได้ ฉันต้องใจอ่อนให้เธอทุกทีสินะ อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> สนุกจังเลยอะ
ต่อยซะเต็มแรงเลยนะนั่น
เป็นไงล่ะ ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ คะแนนสูงสุดเลยด้วย
อ่ะนี่กินน้ำที่ฉันซื้อมาก่อน
อ๋อ ขอบคุณนะ อืม อร่อย
แล้วนี่เธอไม่เจ็บแน่นะ ไหนฉันขอดูมือหน่อยสิ
ไม่เจ็บหรอก นายทำอย่างกับเป็นแฟนฉันเลยนะ
อะอะไรเล่า ก็เธอเป็นน้องสาวฉันนะ ฉันก็ต้องเป็นห่วงสิ
หรือว่าจะเป็นมากกว่าพี่น้องดีนะ หลังจากนั้นเราสองคนก็มองหน้ากัน และจะเป็นอย่างไงต่อ ทุกคนคงรู้นะ